เตรียมตัวขึ้นภูสอยดาวกัน เริ่มเดิน อ๋อสะพานเก่ามันพังด้วยมรสุมเข้าอยู่ ผมไม่ใช่นักเดินป่าและความสะอาด เนินมรณะ สวยดิ เนินปราบเซียน ตอนนี้เราถึงจุดบริการท่องเที่ยวที่หนึ่ง เตรียมตัวขึ้นภูสอยดาวกัน ตอนนี้แปดโมงหนึ่งนาทีครับแปดโมงตรง ก็เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเตรียมเสบียงตอนกลางวันด้วย ตอนนี้อยู่ที่อุทยานชาติภูสอยดาวครับ มาจะมากินข้าวที่ จุดบริการนักท่องเที่ยว คนน่าจะล้นหลามวันนี้ ตรงนี้มันน่าจะจะยังไม่ใช่จุดที่เราขึ้นเขานะ น่าจะไปอีกจุดหนึ่ง ต้องนั่งรถไปต่อละมั้ง สวัสดิการ
เรามาสู่ช่วงของพวกเรานะครับตะลอนวิว
<laughs> มีคนเปิด
คาเฟ่แบบเดินป่า
มีคนเปิดช่องด้วย วันนี้ค่อนข้างเฉอะแฉะ เพราะว่าฝน มรสุมเข้าอยู่ เก้าโมงสี่เก้า ความสูงหกร้อยแปดสิบ เริ่มเดิน มาสักพักแล้ว สามเท่าผู้ยิ่งใหญ่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นนี่ก็ไม่เท่านะ <laughs> ป่าที่นี่ก็เป็นป่าคล้ายๆป่าเบญจพรรณทั่วไปครับ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีไม้พันธุ์ที่ดูแปลกๆ เพราะว่า ด้วยความสูงที่หกร้อยเจ็ดสิบมันไม่ได้สูงมากจึงทำให้มี พืชที่ อยู่บนความชื้น ต้องไปดูข้างบนครับ ว่าจะมีพืชแบบไหนบ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นป่าไผ่ทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นกล้วยอุตรดิตถ์นะครับ เพราะว่าอยู่ที่อุตรดิตถ์ก็จะเป็นกล้วยอุตรดิตถ์ ไปเถอะ ไม่มีสาระเลย ว้าว นี่ครับ สะพานไม้ไผ่ อ๋อ สะพานเก่ามันพังด้วย เดี๋ยวผมเดี๋ยว ดูถ่ายก่อน เดี๋ยวจะเลื่อน เดี๋ยวจะล่วง สิบโมงสิบแปดครับ เดินมาหนึ่งกิโลแล้ว ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แวะ แวะถ่ายลงถ่ายรูปอะไรด้วย ครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ความสูงอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ยังเดินผ่านป่าเรียบราบไปเรื่อยๆก่อน ทางก็จะเฉอะแฉะไปหน่อยเพราะฝนตกตลอดตลอดทาง อันนี้เหมือน มันล้มเองเนาะ เหมือนเป็นประตูเลย ไม่ได้ล้มเองหรือว่ามาวางไว้วะล้มเองมั้ง ใครจะมาวางบ้าเหรอ จริงๆก็ไม่ได้กลัวแฉะนะ แต่ฮิกนี่ไง ไม่ได้กลัวแฉะ แต่มันเลอะ ผมไม่ใช่นักเดินป่าแล้วความสะอาดนะ แค่ไม่อยากให้มันเข้าไม่อยากให้มันเข้ารองเท้าเฉย เจอหินก็ต้องระวังครับมันลื่นรองเท้าผม โคตรลื่น คู่นี้ แต่ก็ชอบใส่ เดินสบายดี เรามาถึงจุดนี้ เราก็ จะขึ้นบันได ข้างซ้ายเราก็จะเป็น ลำธารที่น้ำไหลค่อนข้างจะเชี่ยวมากเลย เนื่องจากว่าฝนตกด้วยแหละ น้ำไม่ไหลแรง ตอนนี้เดินมาได้ โล หนึ่งจุดห้า โลแล้ว ความสูงที่เจ็ดร้อยหกสิบสาม ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงทางชัน มันยังหลอกล่อให้เรา ลงแล้วครับพี่ โทษครับ เป็นเทค เป็นลวดลายที่สวยดิ ดูดิ เออ เหมือนเป็นไผ่ที่มันถัก ซ้ายขวาสวยดิ
เอาเจอกันนะครับ
โอเคครับ เนินส่งญาติ
แล้วเดี๋ยวผมมาญาติคุณต้องไป
เนิน เนินไฮไลท์แรก เนินส่งญาตินะฮะ ไม่รู้ตอนนี้ความสูงที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบจากนาฬิกาผมนะ ไม่รู้ว่า ขึ้นสุดเนินแล้วจะความสูงเท่าไหร่ไป ลองดูกัน
ความสูง
เดินมาที่แปดร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยกว่า
ช่วงนี้บันไดยับเลยครับ
เกือบสองร้อย
บันไดยับเลย
แต่ก็ถือเป็นการวอร์มในตัวแล้วก็พักสักแป๊บหนึ่งให้กล้ามเนื้อมันยืดหน่อยคลายตัว ต่อไปก็จะเดิน เนินปราบเซียน จะเหมือนเนินหมาถอยไหม
เนินตะคริว
เหลือ สี่จุดห้า ลานสนภูสอยดาว กิโลเลยครับลูกพี่
สี่สิบสี่ครับ
ตอนนี้เที่ยง ยี่สิบสี่นาทีครับความสูงหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเมตร เดินมา สามจุดห้า กิโลเมตรละ ก็เฉอะแฉะไปเรื่อยๆ นั่นแล้วเราก็ มาถึงเนิน มรณะ คาดว่าน่าจะเป็นเนินสุดท้ายแล้วมั้ง ไป เนินมรณะ จะเป็นยังไงสิ มีน้ำไหลเรื่อยๆ จิกเลย เกียร์ตรงบันไดนี่แหละเงี้ย ลูกขาสูง คือเนิน มันยังสอยขาได้ไงสั้นๆ แต่เป็นบันไดมันต้องก้าวยาวๆ หมอกเริ่ม ล่วงไปนี่ไม่ต้องสืบนะ ร่วงอย่างเดียว น่าจะใกล้แล้ว ใกล้ถึงยอดแล้ว ใกล้เขาพังนี่แหละ เนินมานะเนี่ยผมว่า ไม่ใช่ความชันหรอก เป็นความยาว เนินมัน ไปเรื่อยๆเดินนานอยู่ แล้วก็มีแบบ ไต่หินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เดินเอียงๆประมาณ สามสิบสี่สิบองศาประมาณเนี้ย ก็พอให้เดิน ให้ มีรสชาติหน่อย ดูบรรยากาศหน่อย หมอกเต็มเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองสี่สิบห้า ที่ความสูง บนนาฬิกาผมนะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เมตร ระยะทาง ห้าจุดแปดสี่ กิโล ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงป้าย เดินทางมาเกือบห้าชั่วโมงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ เจิ่งๆ ก่อนถึง น่าจะน่าจะก่อนถึงป้ายยอดแล้วมั้ง ผู้พิชิตอะ เดินอีกสักหน่อย หมอกเต็มเลย ใส่แว่นเพื่อความเท่ หรือเปล่า ไป ตอนนี้ก็ น่าจะเดินอยู่บนสัน ยอดแล้ว น่าจะใกล้ถึง จุดกลางเต็นท์แล้วมั้ง เดินมาตอนนี้ก็ หกจุดหนึ่ง กิโลแล้ว เขาบอกว่าเดิน หกจุดห้า กิโล ก็ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะนาฬิกามันก็จะรวนๆหน่อยๆ คุ้นๆ เหมือนเคยเห็นใน YouTube ตรงนี้เหมือนก็จะถึง ลานกลางเต็นท์แล้วมั้ง ลานสนภูสอยดาว อีกห้าร้อยเมตร อย่า ไปทางนู้น ไม่ใช่ ไปทางนู้นเลย แล้วเราก็ถึง ป้าย ผู้พิชิตลานสนภูสอยดาว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ไม่ตรงอ่ะ ของผมพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด อย่า ไปแล้ว เราก็มาถึง ลาน ต้นอะไรวะต้นสนเหรอต้นอะไรไม่รู้ต้นสน ที่เคยเห็นใน YouTube เยอะๆเราได้มาแล้ว กับตาตัวเอง ใช่ กับตาตัวเอง ดอกหงอนไก่เหรอ อันนี้ มันใช่ดอกหงอนไก่ปะ ดอกอะไรสักอย่างที่เขาเรียกกันอะเยอะๆ น่าจะใช่ผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะดอกอะไรนะ อันนี้มั่งดอกหงอนไก่หรือเปล่าสวยดีแล้วผมก็ได้มา ภูสอยดาวจนได้แล้ว พูดผิด มันน่าจะเป็นดอกหงอนหงอนนาคใช่ไหม ผมไปเรียกหงอนไก่ทำไมวะ ตอนนี้ถึงลานกลางเต็นท์แล้วครับ หาทีมงานก่อน เราหาทีมงานกัน
ได้แต่ได้แต่คออะไร เก้า สิบ ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้โปรดช่วย
สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราก็จะลงกันแล้ว เดี๋ยว เก็บกระเป๋าก่อน กินข้าวแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเดินลงครับ เจอกัน เป็นบรรยากาศตอนเช้า หมอกเต็มแล้วฮะ พาไปดูบรรยากาศของ พื้นที่การทำอาหารฮะ อันนี้ แคมป์ที่หนึ่ง
อะไรวะเนี่ย
สภาพหลังปาร์ตี้เมื่อคืนนะ
นอนกันกี่โมง
นอนกันห้าทุ่ม พามาดูบรรยากาศ แถวๆนี้ดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้าง กองอำนวยการนะครับ มีถังน้ำดื่มด้วย มีน้ำไหมเนี่ย ใกล้หมดแล้ว นี่ก็เหมือนกัน ใกล้หมดแต่มีถังหลายถังอยู่นะ นู่นข้างหลังก็มี นี่เป็นที่เขาเอาของมาวางจากลูกหาบแล้วก็มาเอาของกันแต่ละเต็นท์ ของผมก็มีบางอันที่ได้ช้ามาก ตู้กดน้ำดื่มด้วย มีตู้กดด้วย ยี่สิบบาท
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำมีสองจุด มีจุดนี้จุดนี้ข้างหน้า แล้วก็มีข้างหลังเป็นห้องห้อง ใครจะเข้าห้องน้ำก็ต้อง ไปตักน้ำมา แล้วมาใช้ในห้องน้ำ นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับ
นี่ก็เป็นกอง สัมภาระของแก๊ง หรือแก๊งนะครับ รวมๆแล้วประมาณเกือบร้อยโล เริ่มเดินลงตอนเก้าโมงครึ่ง กับแก๊งลูกหมูทั้งหลาย แน่แน่ สองชั่วโมงสี่สิบนาทีครับ เดินลงมาถึงข้างล่างแล้ว ไหว้ศาลก่อน ขอบคุณที่มาเยือน
แมนไหม